สวัสดีครับก็มาในส่วนของเลคเชอร์นะครับของสัปดาห์ที่8นะครับวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของดิจิ t l ลสตอเรจนะครับดิจิ t a ลสตอเรจก็คืออส่วนในการเก็บข้อมูลเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าดิจิ t l ลสตอเรจคืออะไรนะครับแล้วก็ทำงานยังไงบ้างเนาะโอเคอ่ะมาดูกันนะครับอ่ะจะขอเริ่มเลยนะครับ ก็ในบทนี้ก็จะพูดถึงความแตกต่างนะครับของ storage กับ memory นะครับว่าว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือลักษณะของ internal hard disk นะครับ internal hard disk น่ะเป็นยังไงอธิบายถึง s o l i d s t a t i s อ่ะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของ hard disk ที่เป็นร e g เ l a t e นะครับคืออะไรความแตกต่างของ memory card แล้วก็ flash drive นะครับ พูดถึงในการใช้ storage cloud storage นะครับ cloud storage ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับและดูพวกอ่ะอันนี้อาจจะ,ะคุ้นเคยกันพวก Magnetic Strip นะครับเพราะว่า Magnetic Strip เนี่ยเราจะใชะ้ใช้กันมากในในบัตรของเรานะครับพวกบัตรประชาชนต่างๆพวกนี้ก็คือจะจะใช้ Magnetic Strip กัน หรื NFC อ่ะทีนี้มาดูมาดูกันนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับก็คือว่า,า storage คำว่า storage เนะี่ยจริงตัวอัท์อันึงคือคือตัวเก็บเก็บใช้ใช้ในการเก็บนะครับที่เก็บนะครับตัว storage แต่ทีนี้เนี่ย storage medium นะครับมันจะเป็น physical นะคือจับต้องได้ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์จับต้องได้เลยนะอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้ในการเก็บข้อมูล อินโฟเรเมชันสารสนเทศหรือว่าโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันนะครับอันนี้ก็คือในในในโซนของอ่าดิจิตอลสตอรเอีกอันหนึง่งคลาวสตอร์เลสนะครับคลาวสตอร์เลสเป็นแบบไหนคลาวสตอร์เลสก็คือว่าเป็นการเก็บอ่าอันนี้กเก็บอินโฟ m a t i ชันขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์บนอินเทอร์เน็ตอีกทีนึง นะครับอ๋อสองอ๋อเลยไหมฮอนเซิร์ฟเวอร์ออนอินเน็ตต้องอ๋อดีอินเทอร์เน็ตนะแล้วก็แอคชั่ลมีเดียเนี่ยจะเป็นไฟล์นะครับที่ก็แชร์กันสำหรับผู้ใช้นะครับอันนี้จริงๆแล้วถ้าถ้าเป็นสมัยก่อนจะอธิบายก็ขึ้นยากนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็อธิบายง่ายง่ายง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอ่าะใช้กันอยู่แล้วไงนะครับพอใช้กันอยู่แล้วก็ ใช้พอใช้กันอยู่แล้วก็หมายถึงว่าก็ไม่ยากที่จะอธิบายมากนะนะครับอ่ะโอเคทีนี้ storage device อะ่ะ storage device นะครับมันทำงานยังไงนะครับทำงานยังไงจริงๆหลักการดูคือ storage device อะ่ะมันจะใช้หลักการเดียวกับคนะคนคนคือ เวลาเราต้องการที่จะเราเราคิดหรือว่าเรามีการบันทึกอะไรไว้ในใจเนี่ยเราก็จะคือพอจําได้ปุ๊บเข้าใจเราก็จะเขียนใช่ไหมเขียนไว้เขียนไว้ข้างเตียงเขียนไว้ในกระดาษอ่านั่นแหละคือ storage อย่างหนึ่งของเรานะครับนั่นคือ storage อย่างหนึ่งของเราแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเป็น read อ่า read เป็นยังไงเหมือนอ่านการหนังสือะครับ มีข้อมูลอยู่ในหนังสือแล้วก็อ่านอ่านเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะโอเคเข้าใจแล้วนะครับอันนี้ก็คือตัวตัวตัวดิจิตอลสตอรี่นะครับ read อ่านเแล้วก็ Write ก็คือเขียนนะครับเนี่ยหลักการอยู่แค่นี้นะครับหลักการอยู่แค่นี้เอง นะครับก็กง,ง่ายง่ายง่ายนะครับอันนี้คือเป็นรูปแบบสตาร์เลสนะครับอันนี้เป็นรูปแบบสตาร์เลสเป็นแบบไหนบ้างนะครับก็คืออการพูดถึงสตาร์เลสมันจะพูดถึงความจุ นะครับพูดถึงความจุความจุว่ามีขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับเช่นกิโลอย่างแรกความจุคือต้องเข้าใจว่าหน่วยที่เล็กที่สุดคือบิตบิตบิตมีแค่เปิดกับปิดบิตมีแค่เปิดกับปิด แล้วก็ถ้าเกิดเราขอก็ตกลงว่า8บิต8บิตเท่าไหร่8บิตเป็น1ไบต์1ไบต์คืออะไร1ไบต์คือ1ไบต์คือ1า h a คเตอร์นะครับมันก็จะเป็นที่มาที่ไปของว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงถึงได้บอกว่าเป็นเป็นกิโลไบต์นะครับแล้ะทีนี้มันก็จะมีบอกแล้วว่า1กิโลไบต์ ก็คือ1,000กิโลคือ1,000นะครับ ถ้าอันต่อมาละหน่วยอันต่อมามิเลียนมิเลียนคือล้านหรือเมกะเมกะไบต์เมกะไบต์คือหนึ่งล้านไบต์แต่ต้องสังเกตดูข้างหลังนะมันหนึ่งล้านก็จริงแต่ว่าพอมันเป็นสองยกกำลังยี่สิบเนี่ยมันจะมีส่วนเกินอยู่นิดนึงนะครับประมาณสี่สิบอ่าสี 4, 48, 000, นะ่สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยสิบหกอันนี้แหละอันนี้แหละก็คือตัวที่เกินอันต่อมาจิกะนะครับจิกะ จิกะเท่าไหร่ล่ะเอ่อจิกะหนึ่งพันล้านนะครับต่อมาทิเลียนนะครับเทล่าเทล่าคือทิเลียนนะครับพันพันล้าน นะครับแล้วก็เอ็กซ์ตาเซตตาแล้วก็โยตานะครับสังเกตไหมอาจารย์จะเริ่มมีดอกจันไว้ให้ <c oughs> มีดอกจันไว้ให้เพื่อ <c oughs> เพื่อจะบอกว่าเออเนี่ยนะมีในคริสนาอะไรประมาณนี้นะครับอันต่อมานะครับไอเทมสตอรเรจนะครับก็เอ่อมันมี volatile นะครับ volatility volatile vol vol กับ non volatile ให้ดูสถานะการเปิดแล้วก็การปิด นะครับ l e e า n แอนนอลว t ทายนะครับว่าเปิดและปิดยังไงบ้างนะครับเหนไอันบนคือเปิดอะไรอยู่บ้างหน้าจออยู่นะครับหน้าจออยู่เห็นไหม อันที่สองคือแรมแรมก็ยังอยู่ถ้าไฟติดนะแล้วก็ฮารด์ดดิสกก็ยังอยู่แต่ฮารด์ดดิสกก็ยังอยู่อันที่สองคือไฟดับพอไฟดับปุ๊บจอดับบันทึงไว้ไม่ได้แรมดับมันถึงไว้ไม่ได้ดไไไดแต่ฮารด์ดดิสกยังอยู่อันนี้แหละข้อแตกต่างระหว่วางบริโภคกับน,น,นอนบริทภคนะครับ อันต่อมาสิ่งที่เรสนใจนอกจากความจุแล้วจะเป็น access time นะครับ access time access time คืออะไรนะครับ access time คือการเข้าถึงข้อมูลนะครเนื่องจากมันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับมันก็เลยทำให้ ทําให้การเข้าถึงข้อมูลนะมีความเร็วแตกต่างกันดูซิเร็วสุดคืออะไรเร็วสุดคือแรมครับอ่าเร็วสุดคือแรมการเข้าถึงแรมหรือเมมโมรีเข้าจำจำเมมโมรีได้ไหมเมมโมรี <c oughs> <Memory S 1> <c oughs> คืออยู่ตรงกลางนะครับพอรับอินพุตเข้ามาปุ๊บพอรับอินพุตเข้ามาปุ๊บมันก็จะสามารถที่จะ เก็บข้อมูลเอาไว้ถ้าเกิดต้องการจะโยนขึ้นไป process ก็ไป process ได้หรือว่าถ้าเกิดต้องการ, display, รดิสเซย์พอ process เสร็จปุ๊บมาเป็นดิสเซย์เอ่อมาเก็บดิสซอลิดแล้วก็อาจจะเก็บไปก็ได้นะครับเนี่ยก็คือจะเป็นแบบเนี้ยก็คือเป็นตัว memory อันต่อมาคือ SSD solid state disk นะครับ solid state disk นะครับก็จะมีความเร็วมากยิง่งขึ้นแล้วก็ hard disk ปกตินะคะระับ hard disk ปกติ นะครับแล้วก็อะไรอีกล่ะ USB flash drive memory card แล้วก็ optical disk นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ storage นะครับว่าม,มีอะไรบ้างทีนี้เรามาดูทีละอันอนะได้ Hard disk ก่อน h a r d disk หรือ HDD HDD นะครับ h า r d disk ก์มอันนี้มันค่อนอะจะ inflexible นะครับคือ inflexible คือไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่แล้วก็ไซคล์ไซค,ไซคลารเพจนะครับก็คือมันเป็นจานหมุน นะครับซึ่งจะมี Magnetic Partial Storage Data นะครับก็จะมีเก็บข้อมูลอยู่ข้างในนั้นนะครับถ้าเรื่องอินโฟด้วยอันนี้ก็จะเก็บอยู่ภายในเน,นี่ยใน,นเก็บอยู่ภายในนี่อยู่ในเคสอยู่ตรงเนี้ยนะครับเล่นี้ก็เป็นตัวฮาร์ดดิสจริงๆที่ผ่าผ่าฝาออกมาแล้วแล้วเนี่อยู่ในตัวฮาร์ดดิสอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ การเก็บข้อมูลอ่ามันจะเก็บอยู่ในรูปแบบไหนนะครับอันนี้อ่าอยู่ในรูปแบบนี้น,น,นะครับ Formatting นะครับก็คือ process ก็คือจะอ่าเป็น d i s นะครับอยู่ตามแท็กสังเกตได้ม่มีสามอันมี sector มี sector มี track มี cluster เนี S <S ่ยเซกเตอร์เนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนนมเค้กเลยไหมเซกเตอร์เหมือนนมเค้กเลยแล้วก็แท็กอะแท็กก็คือจะเป็นกลมๆแท็กหนึ่งแท็กสองแท็กสามแล้วก็คลัสเตอร์จะเป็นชุดๆไปเวลาเข้าถึงก็จะบอกว่าอยู่เซกเตอร์ไหนแท็กไหนแล้วก็คลัสเตอร์ไหนคลัสเตอร์ไหนแท็กไหนแล้วก็เซกเตอร์ไหนนะครับก็จะมันก็จะบอกแบบเนี้ยคือการเก็บข้อมูลนะครับแท็กนะครับฟอร์มแฟกเตอร์นะครับเซกเตอร์เชรี่กับไรนะครับแล้วก็ Patter n e v o l ว t i o n นะครับและการทำงานเป็นแบบไหนอันนี้คือหน้าตาของตัวฮาร์ดดิสต์สมัยตัวฮาร์ดดิสต์นะครับ HDD ฮาร์ดดิสต์ซึ่งเป็นแบบจานหมุนขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีวงจรอ,อยู่ตรงนี้ใช้ในการเลื่อนหัวอ่านไปทางซ้ายหรือไปทางขวาไม่อ่านข้อมูลอันที่สองแล้วก็จะมีโรเตอร์เล็กๆเ,เนี่ยตรงนี้เอาไว้หมุนเอาไว้หมุน นะครับเอาไว้หมุนสังเกตน,นะตรงนี้พอหมุนเสร็จปุ๊บอันนี้ก็จะหมุนหัวก็สามารถใช้อ่านได้แล้วก็พอมันมีโปรแกรมมาบอกว่า,เ,าเก็บดึงข้อมูลให้หน่อยดึงข้อมูลให้หน่อย ะครับหมุนหมุนหัวก็จะอ่านไปอันนี้ก็จะหมุนหมุนเวลาเวลาโปรแกรมบอกไปเก็บข้อมูลมามันก็จะไปหาโลเคชันแล้วก็อ่านแล้วก็สีก็คือ h ฮดเดอมก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับมันจะหมุนไปเรื่อยๆทีนเนี้ยตัวฮาร์ดดิสเน่มันจะมีหัวอ่านอันนี้เขาเปรียบเทียบว่าหัวอ่านเนี่ยมัน มันจะมีความห่างระหว่างหัวอ่านกับแผ่นอะมากแค่ไหนขอให้เปรียบเทียบเนี่ย s MOKE ควัน dust แล้วก็ hair เนี่ยใช้ผมแล้วเนี่ยยังยังยังมีขนาดใหญ่กว่าหัวอ่านของตัว Hard ดดิสเลยนะนะครับอันต่อมา solid state drive นะครับ SSD ใช้ใช้ใช้แฟลชเมมโมรีสตอเรจเดเวนะครับแล้วก็อยู่เป็นคอนเทนต์โพสต s ในการแมเนสเครืกโซลิสเตดดิสเร็วมีความเร็วโอนใส่ข้อมูลเร็วนะครับแล้วก็การใช้งานเบาการใช้งานค่อนข้างจะดีนะครับเรียกโซลิสเตด s s d อันนี้ดูนี้ก็ได้เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดให้ดูอย่าเนเครื่องอาจารย์เนี่ยมันก็จะเป็นโซลิสเตดอยู่อันหนึ่ง สโตรเลดเนี่ยเป็นโซลิคสเตย์เห็นไหมอันนี้เป็นซาร์ตาฮาร์ดดิธรรมดาเนี่ยเป็น SSD ธรรมดาเป็นฮาร์ดดิทธรรมดาอันนี้เป็นโซลิคสเตย์อาจารย์ก็ใช้ตัวไอ้ตัวโซลิคสเตย์เนี่ยเอาไปลงโปรแกรมแล้วก็แอปพลิเคชันมันก็จะเร็วอยู่ตรงนี้เวลาแต่ว่าเวลาเก็บข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ยก็จะมาเก็บในฮาร์ดดิทฮาร์ดดิลูกเกา่าเมมโมรีก็ 8เมก16บหกดอนะครับอัปเกรดไปวันนี้ไม่ได้แล้วมันเต็มสอ็อตของมันแล้วใช้ d d r 3เออถ้าใช้ d d r 4มันจะซัพพอร์ตเลยนะแต่มันก็แพงนะมันก็แพงไม่เอาดีกว่า <c oughs> เขาก็คงจะสามารถใช้งานได้ถึงระดับหนึ่งนะครับแล้วก็จะอยู่กับเราจนจบการศึกษาไปนะครับ e X n a l Hard Disk นะ X n a l Hard Disk คือเรามี Hard Disk มอสะักคู่นี้แต่ว่าเครื่องเราใส่ไม่พอแล้ว เครื่องเราใส่ฮาร์ดดิสไม่ได้แล้วเพราะอย่างอาจารย์เนี่ยก็ต้องเอาเออมันมีฮาร์ดดิสตัวมันมีฮาร์ดดิสฮาร์ดดิสลูกเดิมนะแล้วก็มีซีดีลอมของอาจารย์จะมีซีดีซีีดลอมอยู่วิธีการคือเขาาซีีดเอาซีดีลอมออกเอาฮาร์ดดิสลูกเก่ามาวางบนซีดีลอมแล้วก็เปลี่ยนที่เดิมเป็นโซลิดสเตตดิสนะครับก็จะได้การใช้งานที่เพอร์เวอร์ฟูขึ้นมากพอสมควรนะครับ แต่ว่าจริงๆก็อาจจะถ้าเกิดตัวฮาร์ดดิสลูกที่ใช้แต่ดั้งเดิมมามันมีปัญหาไปอาจารย์ก็สามารถาจ,จะเปลี่ยนในอีกครั้งหนึ่งเอาเปลี่ยนเป็น solid state ดิสที่มันตัวใหญ่ขึ้นอีกตัวหนึ่งมาวางอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ใช้งานได้อีกพักหนึ่งก็อาจารย์ก็อยากใช้ของอาจารย์แล้วมันดีอเนี่ยเป็นเป็นเออดีอ่ะดีอาจามีความสุขกับการใช้งาน Macbook อาจารย์อยู่เลด รีดัลแนนแอร์เรียอินเดพเอนเดนติสนะครับเป็นเป็นกรุ๊ปอ่าอินทิเกรตฮาร์ดดิสตนะครับของ s s d นะครับเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้อ่าเมมโมรี่การ์ดเมมโมรีการ์ดเ,เนี่ยมันออกมาพร้อมอุปกรณ์นะครับเนี่ยจะเป็นหน้าหน้าปาแบบนี้คือสมัยก็สมัยมีอยู่ช่วงนึงเนี่ย อุปกรณ์อิเกทรที่ออกมาเนี่ยมันคือจะต้องมีเมมโมรีอยู่ข้างในสามารถถอดแล้วก็ใส่ได้เช่นดิจิตอลแคเมเบล่าสมาร์ทโฟนจริงๆแล้วบางรุ่นบางรุ่นอย่างตัวซัม u n g อาจารย์รุ่นเก่าก็จะมีเมมโมรีการ์ดอยู่นนะครับปรินเตอร์บางอันก็สามารถเสียบเ,เ,เ,เมมโมรีการ์ดได้นะครับตันแท็บเลตนะครับตัวแลปท็อปเนี่ยก็ใส่เมมโมรีการ์ดได้หรือว่าการ์ดลีเดอร์นะครับ อีกอันนึงคือแฟลชสโตรเลสนะครับก็เป็นแฟลชไดร์นี่แหละแล้วก็สามารถเสียบตัวตัวเมมโมรี่การ์ดเข้าไปได้ด้วยแฟลชดีไว้นะครับเนี้ยตัวตัวแฟลชไดร์ที่เราเราใช้กันเนี่ยนะครับข้างในตรงหัวมัน,นที่เราเห็นเนี่ยเป็นอ่า USB พอร์ตและข้างในก็เป็นตัวเมมโมรีนะครับใช้เก็บเป็นสโตรเลสเข้าสโตรเลสอ่าอันนี้ก็คืออีกแบบหนึ่ง นะครับเอาไว้เก็บข้อมูลนะครับเอาไว้เก็บข้อมูลอันนี้เราเราชินกันแล้วไงถ้าเป็นสมัยก่อนต้องอธิบายเยอะมากเลยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดใครใครใช้ Google Drive เก็บข้อมูลไว้บนคลาวด์เนี่ยก็คือตัวนี้แหละคลาวด์สโตรเรจออปติกดิสต์อันนี้เป็นเทคโนโลยีสมัยเดิมแล้วไม่มีโชว์แล้วเลิกใช้ไปแล้ว <c oughs> นะครับจริงๆแล้วแผ่นตัวมันเนี่ยทำจากอาจจะเป็นเหล็กโลหะอ่าเป็นพลาสติกเป็นอะคริลิกนะครับใช้อ่านและเขียนได้ นะครับหลักการคือในแผ่นที่เราเห็นเนี่ยเป็นแผ่นดิสแผ่นซีดีลอมเนี่ยมันมันมีทั้งพิชมีทั้งแลนพิชก็คือรูถ้าเกิดมันเป็นรูเนี่ยพอมันยิงเลเซอร์ไปมันจะไม่สะท้อนแต่ว่าเป็นแลนเนี่ยมันจะสะท้อนกลับแล้วก็เนี่ยนเนี่ยอันแรกเนี่ยถ้าเป็นพิชเนี่ยเป็นรูเนี่ยคือมันจะเป็นพอยิงเลเซอร์ไปปุ๊บมันจะไม่สะท้อนกลับผ่านปิดซึมแต่ว่าถ้าเป็นแลนจะเป็นแผ่นเนี่ย พอยิงไปท้อนกลับพอท้อนกลับปุ๊บสถานะก็เป็นหนึ่งพอเป็นหนึ่งก็อ้าโอเคก็แบ่งได้ตีศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเพราะนั้นเว,เวลาเราเขียนลงซีดีลอมก็เขียนศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งมันก็จะออกมาเป็นข้อมูลได้เพราะว่าคอมพิวเตอร์มันอ่านได้แค่ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งอันนี้ออปติกดิสนะครับออปติกดิสซีดีลอมนะครับก็เป็นคอมเพกต์ดิสก์นะครับดิสโอลิมเมมโมรีนะครับเขียนได้อย่างเดียว s ิ n g ค e นแทคชันคือปั๊มมาได้อันเดียว CDR นะครับก็คือสามารถรีไรได้นะครับก็คือสามารถเขียนได้หนึ่งครั้งลบไม่ได้ RW เขียนได้ลบได้นะครับอันนี้มันก็จะเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็น d v d ล้อมนะครับ d v d ล้อมก็คือมีความจุค่อนข้างเยอะนะครับสามารถอ่านได้เขียนได้ลบได้นะครับ d v d R นะครับก็ แล้วแต่อาจจะเขียนได้ครั้งเดียวหรืออาจจะเขียนได้หลายครั้งนะครับ Enterprise Storage นะครับในองค์กรที่มีขนาดใหญ่เนี่ยมีคอมพิวเตอร์เยอะนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องก็มี t t r a g e ของเองแต่ว่ามันจะมีบางอย่างเช่นระบบขนาดใหญ่นะครับหรือว่าบางทีแล้วเขาต้องการให้พนักง,งานของเขาเก็บข้อมูลงานเนี่ยเอาไว้ที่เดียวกันเขาก็จะต้องมี Enterprise Storage อันนี้เขาเรียกเลทนะครับก็คือถ้าเกิด เออ็กซาบีเท่ากันถ้าเกิดก้อนใดก้อนหนึ่งเสียก็สามารถเอาอีกตัวหนึ่งมาแบ็ up, กอัพได้เรียกเลนด์เลเวลหนึ่งมีศูนย์มีหนึ่งมีห้าอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดเลเวลถ้าเกิดเป็นแบบไฮเลเวลนะอันนี้ NAS นะ NAS ก็เป็นอีกอีกแบบหนึง่งปกติแล้วเนี่ยเราจะเข้าเราเราจะคุ้นชินกับการที่มี external hard disk เนี่ยเนี่ยเอ็กซ์เทนอลฮาร์ดคือมีมีฮาร์ดดิสก์นะเสียบกับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึง่ง แล้วเวลาจะใช้ก็ฮาร์ดดิสก์เฉพาะคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เข้ามาใช้ได้หรือว่าอย่างมากคือแชร์ทำการ share, แชร์แบ่งปันหนึ่งได์แต่ว่าเวลาจะเข้ามาใช้ก็ต้องผ่านเครื่องนี้แต่ว่าถ้าเกิดเป็น N a s เนี่ยมันจะเป็นตัวฮาร์ดดิสก์ที่ติดอยู่กับตัวเน็ตเวิร์กเลยเนสเนี่ยมันจะ a t t a c h อยู่กับเน็ตเวิร์กเลยไม่ต้องมีเครื่องมันก็คือเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับ หรือ t St a n d s นสต d ลเลต์เ r เลนก็คืออย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดเป็นองค์กรขนาดใหญ่แล้วก็มีข้อมูลเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะสามารถเก็บข้อมูลไว้ได้นะครับเก็บข้อมูลเอาไว้ได้เทปอะเทปเทปเป็นมีเดียที่มีอายุการใช้งานยืนยาวนะครับแล้วก็ แต่ข้อเสียของมันคือใช้เวลานานในการอ่านในการเขียนแต่ว่ามันดีอ่ะมันดีมันดีคือมันทนคงท,ท,ทนนานลองคิดดูนะถ้าเกิดเครื่องเราเนี่ยสามารถเครื่องคอมพิวเตอร์เราหรือเครื่องมือมบายเราเนี่ยสามารถฟูลแบ็กอัพได้โดยใช้เทปหนึ่งม้วนเพราะนั้นเนี่ยถ้าเรามีเทปสามร้อยหกสิบห้าม้วนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลของเราแบ็กอัพข้อมูลของเราในการเปลี่ยนแปลงได้ทุกๆวัน พอถึงพอถ้าเกิดมีปัญหาพอถึงวันเนี้ยเราก็เอาเทปของปีที่แล้วมา21ตุลาของปีที่แล้วมาแล้วเวลาเครื่องมีปัญหาเราก็สามารถเอา,เอาแบ็กอัพลงมาใช้ได้นะครับโอเคถ้าเกิดแบบอื่นก็เป็น m a g เ e t i กสติปการ์ดนะครับแล้วก็ซึ่งสามารถคอนเทนต์อินโฟม t ชันได้แล้วก็ Smart ทการ์อันนี้ก็จะมีชิปอยู่ข้างใน RFID นะครัอันนี้ก็เป็นแท็ก RFID มีเรดิโอฟิวเซซี่นะครับออเดนติฟเคชั่นมีคลื่นวิทยุออกมาปุ๊บไอตัวไอตัวเสาอากาศก็จะเหนียวนำสามารถอ่านข้อมูลได้นะครับ NFC นะครับก็คือเป็นเป็น near field connection นะครับก็คือใช้อุปกรณ์ไม่ใกล้ๆกันแล้วก็แท็กกันนะครับนะก็จะมีประมาณนี้อันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับใช้เวลาไม่เยอะที่บอกไป โอ้ okay. oh, อาจารย์ข้ามอันนี้ไปน,นิดนึงนะเดี๋ยวอาจารย์ส่งควิสให้ก่อนอาจารย์ส่งควิสแล้วอาจารย์เดี๋ยวจะจะส่งตัวกันบ้านไปให้ด้วยนะครับอันนี้แบบทดสอบแต่อันเนี้ยเป็น เงนกันบ้านการบ้านคืออันนี้ใช้คำนวณโเนี่ยคำนวณ OT ตอนอาจจะเปลี่ยนรูปแบบแล้วนะครับไม่เอาเอาไฟล์ไปให้แล้วอาจารย์จะใช้วิธีทำเป็น Google Form ให้และให้พวกเราทำเนี่ยเป็น Google Form เนี่ยแล้วก็แคปอันนี้มาให้ แล้วบอกว่าให้เขียนสูตร Excel เพื่อคำนวณหา OT ของนายบิร,รัสักเสียงดีเนี่ยบีร,รัสักเสียงดีอยู่เซลล์ไหนเซลล์นี้เราก็คำนวณมาเหลืองงอหนามาเฉลยหรือว่าอโอทีของนายอิราชาขยันงานเนี่ยอิราชาขยันงานคืออะไรนะครับให้เขียนสูตรนะเขียนสูตรเฉยๆนะครับโอเคเดี๋ยวจะส่งกันบ้านที่ด้วยนาะส่งแลยเ โอ,อยเงเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจารย์ส่งคะแนนกับการเช็คชื่อไปให้ตรวจสอบนะครับถ้าเกิดมีความผิดพลาดหรือว่าอะไรแจ้งไปในลายส่วนตัวได้เดี๋ยวอาจารย์จะดูและปรับปรุงข้อมูลให้เลขสิบหก อ่ะสิโอเคเดี๋ยวตวลองตรวจดูนะครับโอเคเรียบร้อยแล้ววันนี้ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรไม่ครบอะไรแจ้งได้นะครับเดี๋ยวจะจัดการให้โอเคอ่ะ okay. uh. เรียบร้อยแล้วนะครับหยุดปิดหวังว่าเทปจะใช้ได้ STOP BOOK